สวัสดีค่ะนางลิ กันทรลักษ์จ้า อันมื้อนี้นางลิก็มีไส้ตันที่ว่านางลิสิลงคลิปนั่นแหละจ้านี่จ้า ไส้ตันหรือว่าไส้อ่อนนะจ้าอันนางลิก็กราบขอโทษท่านนางลิอันขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมวิดีโอของนางลิเนาะที่เสียสละมารับชมวิดีโอของนางลินางลิก็ขอขอบคุณจ้าถ้านางลิเฮ็ดคลิปผิดพลาดประการใดก็ขออภัยตรงนี้ด้วยจ้าอันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นางลิจ้ามื้อนี้นางลิก็มากินนี่จ้า ไส้ตันหรือว่าไส้อ่อนบ้านเฮาราดน้ำยำจ้ะ นางลิก็สิมีข้าวจ้ะ เห็นข้าวของนางลิบ่จ้ะนี่จ้ะ กินน้ำข้าวจ้ะมื้อนี้ นี่จ้ะน้ำยำแซ่บๆเดี๋ยวนางลิสิราดน้ำยำแล้วจ้ะ เห็นน้ำยำบ่จ้ะ น้ำยำจ้ะ นี่จ้ะ ไส้ตันหรือไส้อ่อนราดน้ำยำจ้ะ เดี๋ยวนางลิขอถ่ายรูปกัน แล้วก็มีน้ำโค้กน้ำจ้ะมื้อนี้ มือมันล้างถ้วยล้างจานบ่ได้เนาะจ้ะเวลา นางลิล้างถ้วยล้างจานมือมันสิเปื่อยนางลิปิดพลาสเตอร์ไว้ เสียมเอฟเฟกต์ใหม่จ้ะนี่ก็คือข้าวของนางลิจ้ะ มาจากพี่น้องมากินกัน เห็นปะจ๊ะ ลืมผักจ้ะไปเอาผัก ผักของนางลิก็มีซ้ำนี่จ้ะ มีผักนี่จ้ะ ผักจ้ะ ก็มาแสบๆกับนางลิได้จ้ะ เบิ่งพริกติหรอ ฝนตกแห้งจ้ะพี่น้อง บ่ทันได้เศร้าอยู่จ้ะ ตกมาพับ เสื้อผ้าคนข้างนอกเปียกหมดบ่ยอมเก็บเสื้อผ้าฝนตก เวลาพับเสื้อผ้าหรือบ่เก็บ แซ่บนะจ้ะ มาเด้อมาเด้อกินแสตันจ้ะ นางลิว่าสิกินแบบกระซื้อ หมออันถ้วยบักพริกนางลิความหมองนางอัดคลิปนางลิก็เลย เฮ็ดคลิปใหม่จ้ะเปลี่ยนแผน พอได้ลงวิดีโอ มีแต่เหลืองสวยๆจ้ะ แซ่บ ต้นมันนี่จ้ะ เขาเอิ่นยังเนาะ จำบ่ได้ เผ็ดจ้ะ เสียงเอฟเฟกต์จ้ะ เผ็ด เผ็ดเปรี้ยวหวาน เผ็ดจ้ะ แซ่บจ้ะ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดจ้ะ แซ่บจ้ะ ข้าว เขาเอิ้นหยังวะ ราดหน้าโรยหน้า อันนั้นญี่ปุ่นนะจ้ะ พวกญี่ปุ่นพวกเกาหลีเพิ่นกิน พวกสาหร่ายอะจ้ะ แล้วก็เพิ่นก็ราด พ่อใหญ่ซื้อมาของพ่อใหญ่นางลิก็เลยเอามากิน เผ็ดๆ กับฮ้อนๆ เข้ากันดีขนาด ปากพอง ไส้ตันไส้อ่อนบ้านเฮาจ้ะ ผักจ้ะ ลืมกินผัก หมดแล้วจ้ะ มื้อนี้ก็กินหมดจ้ะ เห็นไหมจ๊ะ ผักเอาไว้กินมื้อหลังจ้ะ สบายดีกันทุกคนนะจ๊ะพี่น้อง ช่วงโควิด โควิดลงอีกแล้วจ้ะ แต่ว่ายากกันมาทุกขอกทุกคนนะจ๊ะ หมดแล้วเนาะจ้ะ คลิปนี้ก็นางลิฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้นางลิเฮ็ดคลิปวิดีโออีกเด้อจ้ะ เพื่อนางลิสิได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ก็มาสนุกกับวิดีโอของนางลินะจ้ะ ที่นางลิเฮ็ดคลิปลงไปนะจ้ะ นางลิเฮ็ดหยังผิดพลาดก็ขออภัยนะจ้ะ สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณค่ะ